โอเคไม่เอ่ย เอาเลยไหมครับ ครับวันนี้นะครับ จากการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวานนี้นะครับทาง คณะรัฐมนตรีก็ได้มี มติเห็นชอบนะครับโครงการบริบาลแล้วก็คุ้มครองนะครับสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนนะครับในเบื้องต้นที่ได้มีการเห็นชอบโครงการเป็นเฉพาะในส่วนของจังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดก่อน นะครับสาเหตุที่เป็นเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดนั้นก็เพราะว่าในพื้นที่ 20 จังหวัดนะครับมีประชากรผู้สูงอายุอยู่ถึง 4 ล้านคนนะครับจากทั่วประเทศประมาณ 12.8 ล้านคนซึ่งถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรามี สัดส่วนผู้สูงอายุอยู่กว่า 30% นะครับซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในประเทศไทย ซึ่งในแนวทางที่ทางกระทรวงได้เสนอไปนั้นนะครับทางครม.นะครับก็เห็นชอบในหลักการแล้วก็ได้ให้ทำเป็นโครงการนำร่องในปี 2567 เสียก่อนนะครับซึ่งเรามีจังหวัดที่จะนำร่องอยู่ทั้งหมดนั้นนะครับประมาณ 11 จังหวัดด้วยกันนะครับทั้งภาคเหนือกลางอีสานใต้นะครับอย่างเช่นที่นครปฐมอยุธยานะครับสุพรรณ สงขลาเชียงใหม่ สกลนครร้อยเอ็ดนะครับอุบลราชธานีรวมไปถึงปัตตานีนะครับแล้วก็เพชรบุรีนะครับซึ่งในการนี้เองการที่เราจะมาดูแลสิทธิของผู้สูงอายุนั้นนะครับจะดูแลกันทั้งหมด 5 มิติด้วยกันนะครับด้านแรกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับการที่จะป้องกันนะครับในการที่จะแบ่งเบาภาระของทางด้านสาธารณสุขนะครับเพราะถ้าหากเราสามารถดูแลเรื่องสุขภาพป้องกันไม่ให้คนสูงอายุนั้นกลายเป็นคนติดบ้านกลายเป็นคนติดเตียงแล้วนะครับภาระทางด้านสาธารณสุขและบุคลากรในการที่จะดูแลความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นก็จะลดลงไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโภชนาการการออกกำลังกายนะครับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ มิติต่อมาด้านที่2เป็นมิติเรื่องสังคมในการที่จะให้ครอบครัวและลูกหลานนั้นกลับมามีส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆกับผู้สูงอายุในชุมชนนะครับต่อมามิติเรื่องด้านเศรษฐกิจซึ่งเราต้องการดึงเอาศักยภาพของผู้สูงอายุนะครับซึ่งปัจจุบันประเทศไทยของเรามีผู้สูงอายุอยู่ทั้งหมดเกือบ 20% นะครับ 19% กว่าๆ 12 เกือบ 13 ล้านคนนั้นดึงเอาศักยภาพของผู้สูงอายุมาในการพัฒนาในการสร้างรายได้นะครับการทำการเกษตรการทำหัตถกรรมนะครับและศิลปะนั้นนะครับหรือแม้แต่การเป็นมัคคุเทศก์ในพื้นที่นะครับส่งเสริมกิจกรรมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับด้านมิติที่ 4 เป็นมิติเรื่องสภาพแวดล้อมในการที่จะปรับพื้นที่บ้านที่พักอาศัยและชุมชนให้ตอบโจทย์นะครับของพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะตอบโจทย์ของกลุ่มคนพิการด้วยเช่นเดียวกันนะครับในลักษณะของ Universal Design หรืออารยสถาปัตย์นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการในแบบใดก็แล้วแต่นะครับสามารถใช้ได้ และมิติสุดท้ายก็จะเป็นมิติทางด้านเทคโนโลยีนะครับเป็นการให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับผู้สูงอายุนะครับในการที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ป้องกันภัยที่เกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง call center นะครับการกดลิงก์ต่างๆ แล้วมาหลอกเอาเงินไปนะครับเป็นการสร้างความเสียหายให้กับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุเลยนะครับพอเงินหมดแล้วหมดเลยได้ เก็บเงินมาทั้งชีวิตนะครับโดนหลอกโดยทางไซเบอร์หรือว่าทางโทรศัพท์ทีเดียวหมดตัวเลยเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ดังนั้น 5 มิตินี้ก็จะอยู่ในโครงการนะครับนำร่องที่เราจะเริ่มทดลองนะครับซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเมื่อทดลองแล้วเราจะสามารถขยายผลให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้ ในส่วนต่อมาครับในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน หรือศูนย์สรสได้ทำงานมานะครับในรอบเดือนที่ผ่านมานั้นเราพบว่า ความรุนแรงในครอบครัวในสังคมไทยนั้นเพิ่มขึ้นนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดังนั้นในระยะสั้นนะครับทางกระทรวงพม.เราก็จะเพิ่มศักยภาพของศูนย์สรสนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรแล้วก็ทำงานกันด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนในระยะยาวนะครับเราจะต้องพูดถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงในครอบครัวนะครับในคณะกรรมการกฎหมายของกระทรวงนั้นนะครับผมได้ขอให้ทางท่านที่ปรึกษาท่านนิกรจำนงนะครับได้ถือเป็นกฎหมายเร่งรัดอันดับหนึ่งที่ทางกระทรวงจะต้องเร่งดำเนินการ เพื่อที่จะได้ลดปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นกับเด็กสตรี หรือผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัวนะครับและประเด็นที่สำคัญจากการประชุมเมื่อเช้านี้นะครับของกระทรวงพม.เราได้ขอให้ทางท่านปลัดนะครับได้จะเชิญทุกๆฝ่ายประชุมเกี่ยวกับคณะกรรมการขอทานนะครับเพราะว่าวันนี้ปัญหาเรื่องขอทานไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนมากพอสมควร ดังนั้นก็จะเรียกประชุมนะครับคณะกรรมการขอทานแห่งชาติโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่ามีการร่วมมือกับหลาย ๆ ฝ่าย ต้องย้ำว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องขอทานนั้น กระทรวงพม.เราไม่สามารถทำได้เพียงกระทรวงเดียวนะครับด้วยข้อจำกัดในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายนะครับบุคลากรนะครับดังนั้นก็จะขอเรียกประชุมคณะกรรมการขอทานแห่งชาตินะครับโดยเร็วที่สุด และท้ายที่สุดนะครับ เมื่อเช้านี้ประชุมกัน3ชั่วโมงได้มีการนำเสนอจากหลายกรมนะครับแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมากมาย ประเด็นสุดท้ายที่ผมได้ขอให้ทางท่านปลัดได้เร่งดำเนินการก็คือว่าเมื่อพี่น้องข้าราชการชาวพม.นั้นได้เร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้ว พี่น้องชาวพม.เพื่อนๆข้าราชการเองก็ควรจะต้องได้รับการดูแลเช่นกันนะครับผมก็ได้ขอให้ทางท่านปลัดกระทรวงนั้นไปตรวจสอบนะครับประสานงานกับทุกๆกรมทุกๆหน่วยงานของกระทรวงพม.นะครับว่า พี่น้องเพื่อนๆข้าราชการลูกจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างประจำหรือลูกจ้างชั่วคราวนั้นปัจจุบันณวันนี้มีหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ในระบบนะครับหรือหนี้นอกระบบนั้นมีอยู่กันเป็นปริมาณเท่าใดเพื่อที่จะได้หาแนวทางในการที่จะปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆข้าราชการของกระทรวงพม.เพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปเพราะว่าแก้ไขปัญหาคนอื่นแล้วเราต้องแก้ไขปัญหาของตัวเองนะครับด้วยเช่นกันจะเป็นสวัสดิการแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับก็เป็น 3-4 ประเด็นนะครับที่เช้านี้ในที่ประชุมประจำเดือนของกระทรวงพม.ได้มีการพูดคุยหารือกันนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนนะครับให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
มีข้อมูลไหมคะว่าหนี้ของคนในพมเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ก็ยังไม่มีข้อมูลแต่คาดว่าก็คงจะไม่น้อยนะครับถ้าเทียบเป็นสัดส่วนนะครับเนื่องจากข้าราชการของกระทรวงพม.เองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำหรือว่าลูกจ้างนะครับถ้าเทียบสัดส่วนกับอีกหลายๆกระทรวงเรามีปริมาณน้อยกว่ากระทรวงอื่นดังนั้นจำนวนหนี้นะครับทั้งหมดนั้นก็คงจะน้อยกว่าแต่ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วต่อหัวนั้นผมคิดว่าคงไม่แตกต่างอะไรกับอีกหลายๆกระทรวงนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถปรับโครงสร้างหนี้ของเพื่อนๆข้าราชการในกระทรวงพม.ได้นะครับก็จะเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในลำดับต่อไปนะครับ
แนวทางนี้จะมีการ แนวทางนี้จะมีการแบบหารือไปถึงธนาคารที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยให้กับตัวข้าราชการและเจ้าหน้าที่เลยไหมคะ
เบื้องต้นคงต้องขอดูก่อนนะครับว่ามีมูลหนี้นะครับอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็คงจะต้องหารือกับสถาบันการเงินนะครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นสถาบันใดแต่ว่าจะดูแนวทางว่าลดดอกเบี้ยหรือว่าจะแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นเพราะว่าเพิ่งได้คุยกันเมื่อเช้านี้เองนะครับในการให้ไปรวบรวมข้อมูลเรื่องหนี้ภายในกระทรวงนะครับ โอเคแถลงข่าวชัดเจนมากเชิญค่ะมีไหม
ปัญหาความรุนแรงที่ศูนย์สรสรวบรวมอะค่ะมีปัญหาด้านไหนบ้างคะ ที่มีการร้องเข้ามาค่ะ
ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับสุภาพสตรีและเด็กนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากคนในครอบครัวไม่ใช่คนภายนอกนะครับมีสุภาพบุรุษที่เป็นเหยื่อความรุนแรงบ้างแต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะครับสะท้อนให้เห็นถึงการแนวคิดนะครับแล้วก็ ปัญหาของสังคมไทยที่อยู่ในระดับครอบครัว ดังนั้นแนวทางการแก้ไขปัญหาหลายเรื่องของสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในสังคม นะครับล้วนแล้วแต่ต้นตอนั้นจะต้องเกิดมาจากการแก้ปัญหาภายในครอบครัวนะครับแนวทางของกระทรวงพม.เราคือต้องการเร่ง สร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวให้มีความเข้มแข็งมากที่สุดเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งในระดับสังคมต่อไปนะครับ ครับตามตัวเลขนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับสถิติประจำเดือนพฤศจิกายนนั้นมีรายงานเข้ามาทั้งหมดเนี่ย294 กรณีด้วยกันนะครับแล้วก็มีจำนวนรายมีอยู่ถึง332 รายนะครับ เป็นปัญหาภายในครอบครัวเนี่ย216 รายนะครับหรือประมาณ 65% แล้วก็เป็นปัญหาภายนอกครอบครัวนะครับ116 ราย นะครับแล้วก็อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าแยกตามเพศนั้นส่วนใหญ่นะครับจะเกิดกับสุภาพสตรีประมาณเกือบ 66% และอีก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นของสุภาพบุรุษนะครับและพื้นที่ที่ได้รับการร้องเรียนแน่นอนครับเยอะที่สุดก็จะเกิดที่กรุงเทพมหานครเพราะว่ามีความหนาแน่นเยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะที่เหลือก็จะแยกไปตามภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้และภาคกลางนะครับแล้วก็ถ้าแยกตามจำนวนอายุนะครับเราจะเห็นว่าผู้ที่ถูกกระทำเยอะที่สุดนั้นนะครับจะเป็นเด็กนะครับเกิดขึ้นกับเด็กถึง150รายด้วยกันแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น ผู้สูงอายุนะครับเป็นผู้ใหญ่ประมาณ116รายด้วยกันนะครับดังนั้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวนั้นมันก็จะแตกขยายสาขาออกไปเป็นความรุนแรงในมิติอื่นของสังคมได้ดังนั้นเราก็พยายามจะตัดไฟเสียแต่ต้นลมนะครับ
ที่ว่าจะเรียกประชุมคณะกรรมการขอทานแห่งชาติเนี่ยค่ะคาดว่าน่าจะเรียกประชุมได้เมื่อไหร่คะแล้ว
อยากจะประชุมภายในสิ้นปีนี้แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะทันไหมเพราะว่ามีหลายฝ่ายด้วยกันนะครับแล้วก็ตารางกำหนดการของตัวผมเองก็ค่อนข้างจะ มีหลายเรื่องอยู่ด้วยกันแต่ว่าภายในปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าจะเรียกประชุมโดยเร็วที่สุดเพราะว่าทราบมาว่าไม่ได้มีการประชุมกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ
แนวทางนี้มันจะไปถึงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแก้ไขกฎหมายขอทานด้วยไห นะคะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่ใช้มานาน แล้วก็ลักษณะของการ อะไรนะคะการดูแลมาตรการ
เห็นด้วย
จะทำให้ขอทานนี่กลับมาอีก
กับการที่จะต้องมาปรับปรุงกฎหมายนะครับเพราะว่ามีมานานมากแล้วและมาถึงวันนี้นะครับการที่ปัญหาขอทานไม่สามารถที่จะกำจัดออกไปจากระบบ ในสังคมไทยได้เนี่ยด้วยว่าส่วนใหญ่เมื่อดำเนินการจับไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ กักขังหรือหน่วงเหนี่ยวเจ้าตัวเอาไว้ได้นะครับเรา ต้องใช้ความสมัครใจว่าถ้าหากว่าขอทานโดนจับมาส่งตัวที่กระทรวงพม.แล้วถ้าเจ้าตัวไม่สมัครใจที่จะเข้าสู่ระบบในการฟื้นฟูหรือว่าฝึกอาชีพเราไม่สามารถที่จะกักขังหรือหน่วงเหนี่ยวไว้ได้ก็ต้องปล่อยออกไปเข้าสู่ระบบใหม่ซึ่งส่วนใหญ่พอออกไปแล้วก็จะกลับมาบนถนนมาขอทานเหมือนเดิมก็เป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนนั้นจะเห็นขอทานอยู่เป็นเนืองนิดนะครับก็เป็นเหตุอีกนั่นแหละที่ทำให้ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าวิธีที่จะแก้ได้รวดเร็วที่สุดก็คงต้องขอให้พี่น้องประชาชนหยุดให้ทานกับขอทานซึ่งก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าทางออนไลน์มากมายขึ้นมาแต่ต้องเข้าใจเสียก่อนนะครับว่าก่อนที่ท่านจะดราม่านั้นเนี่ยท่านต้องเข้าใจกฎหมายของประเทศไทยเสียก่อนว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับขอทานให้อำนาจกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ให้อำนาจกับกระทรวงพม.เอาไว้อย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าหากท่านยังไม่เข้าใจท่านก็คงจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับ
ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลหลังจากนี้ค่ะจะมีการจัดระเบียบเข้มขึ้นไหมคะเพราะว่ามันน่าจะมีขอทานเข้ามาใช้จังหวะตรงนี้ค่ะหารายได้
ทางพม.เองนะครับเราก็อยากจะเร่งดำเนินการในการจับกุม แต่ว่าก็เห็นใจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเช่นกันเพราะว่าพม.เนี่ยเรามีหน้าที่ไปประกบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการจับกุมนะครับแต่เวลาจับกุมแล้วเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่จับแล้วก็ต้องปล่อย จับแล้วก็ต้องปล่อย ก็เป็นเหตุให้เกิดความเอือมระอากับทางเจ้าหน้าที่เห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าจับแล้วจับอีกคนเดิมเนี่ยจับแล้วจับอีกก็บางครั้งก็เลยบอกว่าไม่รู้จะจับไปทำไมเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับให้ขอทานนั้นเนี่ยเข้าสู่ระบบในการฟื้นฟู ศักยภาพหรือว่าไปเพิ่มศักยภาพฝึกอาชีพได้นะครับถ้าหากว่าเราสามารถบังคับได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นั่นก็จะต้องเชื่อมโยงไปถึงการแก้กฎหมายให้อำนาจในการดำเนินการต่างๆไปนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ